5 สเต็ปสร้างเว็บไซต์ฟรีง่ายๆ ไม่ต้องเขียนโค้ด พร้อมสร้างยอดขายได้จริง เซฟคลิปนี้ไว้เลยค่ะ แล้วไปดูกัน
ก่อนอื่นก็เข้าเว็บไซต์ makewebeasy.com ไปสร้างเว็บไซต์ฟรีได้ง่ายๆ แค่สมัครสมาชิกและตั้งชื่อเว็บไซต์ได้เลยค่ะ สเต็ปแรกมาเลือกเทมเพลตที่ชอบกันค่ะ จะเลือกตามสีที่ชอบหรือว่าตามธุรกิจก็ได้ สเต็ปที่ 2 ค่ะ คือการเริ่มแต่งหน้าโฮมเพจโดยสามารถเลือกปรับธีมสีเว็บไซต์ได้นะคะ แค่เลือกแล้วจิ้มเอาได้เลย สเต็ป 3 คือการเพิ่มข้อมูลสินค้าค่ะ ให้ใส่รายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ ราคา keyword หรือว่ารูปภาพต่างๆ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ สเต็ป 4 การตั้งค่า e-commerce ด้วยการเพิ่มช่องทางการชำระเงินผ่านบัญชีธนาคารต่างๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาตั้งค่าการขนส่งด้วยนะคะ สามารถเลือกผู้ให้บริการตามที่เราสะดวกได้เลยค่ะ สเต็ปสุดท้ายคือการทำ SEO ให้กับเว็บไซต์นั่นเองค่ะ ให้ตั้ง Title Tag และเลือกใส่ keyword สำคัญที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเราลงไปในแต่ละหน้าของเว็บไซต์ด้วยนะคะ เมื่อ setting ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดบันทึกและกดเผยแพร่เว็บไซต์ด้วยนะ เท่านี้คุณก็จะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองแล้วล่ะค่ะ
เว็บไซต์ฟรีของ MakeWebEasy สามารถใช้งานได้ฟรีไม่จำกัดระยะเวลาเลยนะคะ ลองเข้ามาสร้างเว็บไซต์สวยแบบฟรีๆได้ง่ายๆที่ makewebeasy.com กันค่ะ